สวัสดีครับ ผมอาทิตย์ ครับผม ก็ดีใจกับทุกคนครับที่ผ่าน ยี่สิบเอ็ดวันมาได้ครับผม ทุกคนยอดเยี่ยมมากครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน และ รู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากครับ ที่ผ่านรอบ ยี่สิบเอ็ด วัน นี้ มาได้ อีกรอบอีกครั้ง เพราะเป็นความตั้งใจจริง เป็นความมุ่งมั่น เพื่อตัวเอง เพื่อชีวิต ตัวเองที่เปลี่ยนไปจากที่ตั้งใจไว้ ยิ่งฝึกซ้ำๆแต่ละครั้งผลที่ออกมาไม่เหมือนกัน เพราะ เราเป็นคนตั้งโจทย์กำหนดตัวเองขึ้นมาแต่ละรอบแต่ละครั้ง ก็จะได้ออกมาแบบไหน ในมุมไหนที่ตัวเอง กำหนดไว้ ครั้งนี้ ก็รู้สึก กระชับตัวเองขึ้นจากที่ฝึกแล้วก็กระชับตัวเองให้ เข้าถึง เข้าถึงตัวเองขึ้น มีสมาธิกับตัวเอง อยู่สิ่งไหน ที่ไหน ก็ต้องมีสมาธิเป็นตัวนำตัวตั้ง ก็ มีความ ทะเยอทะยานต่อไปครับ ท้าทายตัวเอง เพื่อเปลี่ยน นิสัยตัวเอง ให้เป็นนิสัยใหม่ที่ถาวร ก็ ขอขอบคุณ ดอกเตอร์ดิพักโจปราที่คิดค้นโปรแกรม แห่งจิตวิญญาณ ภายในตัวเอง ให้ทุกคนได้ ฝึกฝน ขอขอบคุณอาจารย์กฤษมากครับ ที่รักและเมตตา กัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณมากครับผม